สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A I วิเคราะห์พระเครื่อง แพลตฟอร์มที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้และตรวจสอบพระเครื่ององค์โปรดได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว ในวิดีโอนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันว่า A I ของเราทำงานอย่างไร และจะตีความผลวิเคราะห์ที่ได้รับให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร เพื่อให้ทุกท่านใช้งานได้อย่างมั่นใจครับ
เมื่อคุณอัปโหลดรูปภาพ A I จะนำภาพนั้นไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลพระแท้มาตรฐานหลายล้านภาพ จากแหล่งที่น่าเชื่อถือที่สุดในวงการ เพื่อวิเคราะห์ทุกรายละเอียด ทั้งพิมพ์ทรง ตำหนิสำคัญ และลักษณะของเนื้อหาว
เพื่อให้ A I วิเคราะห์ได้แม่นยำที่สุด เราต้องการผู้ช่วยที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือ ตัวคุณเองครับ มี สอง สิ่งที่จะช่วยให้ผลลัพธ์แม่นยำขึ้นอย่างก้าวกระโดดครับ หนึ่ง. ภาพถ่ายที่คมชัด ยิ่งภาพชัดหลาย ๆ มุมทั้งหน้าหลังขอบข้าง A I ก็จะยิ่งฉลาดและมองเห็นรายละเอียดได้เหมือนตาเซียนเลยครับ สอง. การให้ข้อมูลเบื้องต้น การกรอกชื่อหลวงพ่อ วัด หรือปีที่สร้าง เปรียบเสมือนการชี้เป้าให้ A I ครับ จากพระเครื่องหลายล้านรุ่น A I จะจำกัดการค้นหาให้แคบลง และเปรียบเทียบได้ตรงจุดที่สุด
และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดครับ เปอร์เซ็นต์ความมั่นใจ ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ความแท้นะครับ ตัวเลขนี้คือระดับความมั่นใจของ A I ที่มีต่อผลวิเคราะห์ของตัวเอง โดยอิงจากข้อมูลที่ได้รับมา ตัวอย่างเช่น ความมั่นใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์หมายความว่าจากภาพที่คมชัดและข้อมูลที่คุณให้มา A I มั่นใจถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ว่าพระองค์นี้มีลักษณะตรงตามมาตรฐานของพระแท้รุ่นนั้นๆ ในทางกลับกัน ความมั่นใจ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อาจหมายความว่า ภาพที่ให้มาค่อนข้างเบลอทำให้เห็นรายละเอียดไม่ครบถ้วน A I จึงไม่มั่นใจในการสรุปผลมากนัก สรุปง่ายๆ คือ หนึ่ง. ใช้ภาพที่คมชัด สอง. กรอกข้อมูลเท่าที่ทราบ สาม. ทำความเข้าใจความหมายของเปอร์เซ็นต์ และ สี่. ใช้ผลวิเคราะห์เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถใช้งาน A I ของเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วครับ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเรียนรู้และสะสมพระเครื่องนะครับ สวัสดีครับ